สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชกรจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับยาไรแฟมปิซิน ยาตัวนี้นะคะมีชื่อว่าไรแฟมปิซิน เป็นยาปฏิชีวนะที่ใช้ป้องกันหรือรักษาโรควัณโรคค่ะ ทางโรงพยาบาลจะมีเป็น 3 ขนาดด้วยกันนะคะ ได้แก่ 300 มิลลิกรัม 450 มิลลิกรัม และ 600 มิลลิกรัมค่ะ วิธีการรับประทานยาไรแฟมปิซิน ควรรับประทานยาครั้งละ 1-2 เม็ดตามที่แพทย์กำหนดในเวลาก่อนนอนค่ะ ผลข้างเคียงที่ควรระวังของยาไรแฟมปิซินนะคะ ได้แก่ 1 ค่ะ คือคลื่นไส้อาเจียน 2 อาจเกิดอันตรายต่อตับ มีอาการดีซ่าน ตัวเหลือง ตาเหลือง หากผู้ป่วยมีโรคตับนะคะ หรือมีการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำอยู่แล้ว ควรจะมีการแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนที่จะมีการเริ่มการรักษานะ 3 นะคะ เกิดความผิดปกติของระบบเลือด อย่างเช่นพวกอาการเลือดออกตามผิวหนังค่ะ อาการเหล่านี้นะคะ ควรหยุดยาและพบแพทย์ทันที ข้อแนะนำต่างๆนะคะ ยานี้เนี่ยจะทำให้ปัสสาวะ น้ำตา และเหงื่อเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงค่ะ เป็นอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ กรณีที่ผู้ป่วยใช้คอนแทคเลนส์ชนิดนิ่มนะคะ ตัวยาในน้ำตาจะเปลี่ยนสีคอนแทคเลนส์อย่างถาวร ดังนั้นนะคะ ในระหว่างการรักษาจึงควรเปลี่ยนจากคอนแทคเลนส์มาใช้เป็นแว่นตาแทนค่ะ ยานี้ควรรับประทานยาติดต่อกันทุกวันจนครบตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ แม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้ว เนื่องจากว่าต้องการป้องกันนะคะ การติดเชื้อดื้อยา แล้วก็การกลับมาเป็นซ้ำนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ความรู้กันไหมเอ่ย เท่านี้ทุกคนก็สามารถใช้ยาไรแฟมปิซินได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องแล้วนะคะ